รีวิวตัวเอง EP ที่ 3 เริ่มแล้ว เนี่ยใบเอง หลายๆ คนถามกันเข้ามาว่าพี่ใบเป็นลูกครึ่งอะไร แล้วมาอยู่สวีเดนได้ยังไง จะบอกว่าใบเป็นลูกครึ่งเยอรมันนะคะ แม่เป็นคนไทยป๋าเป็นคนเยอรมัน แต่ว่าแม่กับป๋าแท้ๆของใบเนี่ยมีเหตุที่ต้องแยกกัน และหลังจากนั้นป๋าของใบก็หายสาบสูญไปเลยค่ะ ผ่านไปหลายปีแม่ก็ได้มาเจอกับป๋าคนใหม่ ก็คือป๋าคนปัจจุบันของใบนั่นเองซึ่งเป็นคนสวีเดน และเพราะเหตุผลนี้ใบถึงได้มาอยู่สวีเดนค่ะ แม่เนี่ยได้แต่งงานกับป๋าใหม่แล้วก็อยู่กันมา 20 กว่าปีแล้ว พอใบอายุได้ 15 แม่ก็เลยทำเรื่องเอาใบมาเรียนต่อที่นี่ค่ะ หลังจากที่ได้มาสวีเดนนั้น ใบก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เรียนที่นี่ทำงานที่นี่แล้วก็มีเพื่อนที่นี่ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังได้รับวัฒนธรรมต่างๆของสวีเดนเข้ามาด้วย ตอนนี้ใบก็อายุ 30 แล้วนะคะ เท่ากับว่าใบเคยอยู่ไทย 15 ปีและอยู่สวีเดน 15 ปี ทั้งสองที่นี้เป็นบ้านของใบ ตอนนี้ใบก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะย้ายไปอยู่ไหนถาวรแน่ๆ ช่วงนี้ก็เที่ยวมาเที่ยวไประหว่างไทยกับสวีเดนก่อน และทุกคนรู้ไหมว่าใบไม่เคยเจอหน้าป๊าของใบจริง ๆ ที่เป็นคนเยอรมันเลยเพราะแม่บอกว่าป๊าหายไปตั้งแต่ใบยังอยู่ในท้อง มีแต่รูปที่หลงเหลือไว้ให้ดู แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะตอนนี้ใบมีป๊าใหม่ที่น่ารักใจดีแล้วก็อบอุ่นมากๆ สุดท้ายทั้งไทยทั้งสวีเดนก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันออกไป แต่ยังไงใบก็รักสองประเทศนี้เท่ากันนะ ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ยังไงใบก็ต้องขอบคุณแล้วก็ฝาก support ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะคะ สัญญาว่าจะหาทำคอนเทนต์สนุกๆมาให้ดูตลอดไปเลย